สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven two Channel นั่นเองนะฮะและเอานี้เนี่ยผม Seven two Channel ก็อยู่กับงานเรื่องมหาเวทผนึกมารกับหัวข้อ ความสามารถและประวัติของนานามิเคนโตะนานามิเคนโตะนะฮะไม่ใช่เบนโตะเบนโตะมันปลาหมึกอบกรอบทรงเครื่องแล้วนะครับงั้นนะผมเนี่ยจะขอเรียกแทนเขาว่านานามิก็แล้วกันนะนานามินั้นเกิดวันที่สามกรกฎาคมตัวเขานั้นเป็นนักคุณไสยขึ้นตรงกับโรงเรียนโตเกียวและปัจจุบันนานามิเป็นนักคุณไสยระดับหนึ่งเปิดตัวมังงะในตอนที่สิบแปดและมีการเปิดตัวในอนิเมะตอนที่แปดและมีการปิดตัวไปในมังงะตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบส่วนการปิดตัวของนานามิในอนิเมะนั้นเป็นตอนที่เท่าไหร่นะฮะเราก็ต้องรอรับชมอีกทีหนึ่งต่อมามาเข้าสู่ประวัติของนานามินานามินั้นเป็นนักคุณไสยณปัจจุบันเขาขึ้นตรงกับเขตโตเกียวและนานามินั้นเคยเป็นที่ปรึกษาของยูจิอีกด้วยเนื่องจากคำแนะนำของโกโจซาโตรุและต่อมานะฮะจะมาพูดถึงเพื่อนรักของนานามิไฮบาระนั่นเองงั้นเราก็ต้องมีการย้อนกลับไปเมื่อสิบเอ็ดปีก่อนตัวของนานามิและไฮบาระนั้นได้รับ quest เสริมในการดูแลริโกะซึ่ง quest quest นั้นก็คือการดูแลสนามบินโอคินาวะเพื่อคุ้มกันเซโชไทภาชนะของท่านเทนเกนไฮบาระและนานามิเขาสองคนนั้นสนิทกันมากแต่นิสัยของเขาสองคนนั้นจะต่างกันอยู่นิดหน่อยเนื่องจากว่าไฮบาระนั้นค่อนข้างจะร่าเริง alert มองโลกแง่ดีคิดบวกแต่นานามินี่จะกลับกันเลยนะฮะเนื่องจากว่าเขานี่จะเป็นคนเงียบๆสุขุมนะฮะไม่ค่อยพูดและก็มองโลกแบบตรงไปตรงมาแต่เหมือนว่าเขาสองคนนั้นจะเข้ากันได้ดีและแล้วเมื่อไฮบาระและนานามิได้ขึ้นปีสองสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนั่นคือเขาได้รับภารกิจภารกิจหนึ่งภารกิจนี้มันคือการกำจัดวิญญาณคำสาปตัวหนึ่งที่เป็นระดับสองแต่ความจริงแล้ววิญญาณคำสาปตัวนี้นั้นอยู่ระดับหนึ่งต่างหากและแล้วนี่ก็เป็นที่มาของการตายของไฮบาระเพื่อนรักของเขานานามินะตอนนั้นที่เขาไม่ตายเนี่ยตัวเขาก็ได้ไม่พอใจกับการตายของไฮบาระและนานามิก็ได้มีการตัดพ้อพูดถึงโกโจนานามิได้พูดไปประมาณว่าให้โกโจรับภารกิจคนเดียวไปนะไม่ดีกว่าอย่างนั้นหรอเนื่องจากว่าถึงแม้จะเป็นในอดีตแต่ว่าโกโจนั้นไร้เทียมทานมากและถ้าเกิดโกโจรับภารกิจนี้แล้วก็ไฮบาระก็ไม่ต้องตายด้วยจากคำพูดการตัดพ้อของนานามิทำให้เราได้ทราบว่านานามิไม่พอใจกับการตายของเพื่อนรักเขาไฮบาระแต่เดี๋ยวก่อนนะฮะทำไมนานามิตอนปีหนึ่งนี่แม่งโคตรเท่เลยวะคือหน้าปัจจุบันของนานามิเนี่ยเหมือนกับคนกินข้าวน้อยเลยนะแม่งแบบแก้มเป็นตอบเลยแต่ตอนปีหนึ่งนี่คือนานามิแม่งโคตรเฟี้ยวเลยนะฮะทั้งทรงผมและรูปร่างตอนปีหนึ่งหล่อกว่าเยอะเลยผมว่าแล้วก็มาต่อกันดีกว่าเนี่ยผมหลังจากการตายของไฮบาระแล้วนี่นะครับผมเป็นจุด impact เลยนะฮะในการเปลี่ยนชีวิตของนานามิและนานามิก็ได้มีการตัดสินใจครั้งใหญ่นั่นก็คือเมื่อเขาได้มีการเรียนจบจากโรงเรียนไสยเวทแล้วเนี่ยเขาก็ได้หนีออกมาจากวงจรนักคุณไสยเข้าไปสู่ชีวิตของมนุษย์เงินเดือนซึ่งสาเหตุหลักเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นไฮบาระนี่แหละแต่สาเหตุรองนั่นก็คือนานามิเนี่ยเชื่อว่าพวกนักคุณไสยนะฮะจะมีการบังคับให้สหายของเขาเนี่ยต้องยอมเสียสละตัวเองด้วยความเต็มใจด้วยเหตุนี้นานามิเนี่ยจึงได้มีการหนีออกมานานามิคิดว่าการที่เขานั้นจะหนีออกมาเนี่ยมันน่าจะเหมาะสมกว่าวลีที่เขาจะพูดออกมาว่าเขานั้นเลิกเป็นนักคุณไสยแต่แล้วเขาก็ได้มีการกลับเข้าสู่วงการนักคุณไสยอีกครั้งสาเหตุหลักๆในการเข้าวงการอีกครั้งเลยนั่นก็คือตอนที่นานามิเป็นมนุษย์เงินเดือนตัวเขาก็ได้ทราบแล้วว่าตัวเขานั้นไม่เคยรู้สึกถึงความชื่นชมอย่างแท้จริงและไม่เชื่อว่างานของเขาเนี่ยจะส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อใคร แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดนานามิได้เป็นนักคุณไสยแล้วก็การทำงานเป็นนักคุณไสยเนี่ยทำให้เขาได้รับการชื่นชมอย่างแท้จริงถึงแม้จะเล็กน้อยก็ตามและสิ่งนี้ก็มากเกินพอแล้วที่นานามินั้นจะกลับมารันวงการอีกครั้งและตัวของนานามินั้นเกลียดการทำ โอ ที มาก โอ ที ก็คือ overtime เนาะการทำงานล่วงเวลาพอถ้าเกิดเขาทราบว่าเขากำลังทำ โอ ที อยู่แล้วแล้วก็ตัวเขาก็จะมีการเอาจริงมากขึ้นในการต่อสู้และต่อมาก็มาคุยกันเรื่องความสามารถของนานามิทักษะโดยรวมของนานามิเนี่ยเขาน่าจะเป็นคนเก่งเลยทีเดียวเพราะว่าอ้างอิงจากในภาคชิบุย่าหลังจากที่ยูจิได้มีการทราบแล้วว่าโกโจได้ถูกผนึกเนี่ยยูจิก็ได้รับฟังและทำตามคำสั่งของนานามิแม้แต่ทาคุมะอิโนะเนี่ยเขาก็ได้มีการรับฟังนานามิด้วยเช่นกันสาเหตุอาจจะเป็นเพราะว่าระดับของนักคุณไสยที่นานามินั้นอยู่ขั้นสูงกว่าและสองคือการตัดสินใจของนานามินั้นค่อนข้างเฉียบคมมากกว่าดังนั้นแล้วอิโนะเนี่ยจึงได้มีการรับฟังคำสั่งของนานามิและบวกกับหลายอย่างเนี่ยนานามิจึงได้มีการทำตามแผนของเมคามารุและเรื่องความห่วงใยของนานามิก็ค่อนข้างเด่นชัดกันเลยทีเดียวเพราะนานามินะฮะในตอนที่เขายังเป็นที่ปรึกษาให้กับยูจิเขานั้นได้เคยพูดกับอีจิไปอีกว่าเขานั้นจะไปต่อสู้กับไมโตะคนเดียวเนื่องจากว่าการต่อสู้ครั้งนี้นั้นเสี่ยงมากเพราะว่ายูจินะตอนนี้ยังเด็กอยู่เขาไม่อยากพายูจิไปเสี่ยงเรียกได้ว่าโคตรหล่อกันเลยทีเดียวนะครับและความสามารถของนานามิตัวเขานั้นยังสามารถใช้อาวุธที่เป็นลักษณะของดาบในการโจมตีได้อีกด้วยส่วนตัวแล้วนะจากความคิดผมเนี่ยผมว่ามันใกล้เคียงกับมิอิโต้มากกว่าแต่เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเขาไม่ได้เก่งแต่การใช้อาวุธนะครับผมเนื่องจากว่านานามินั้นสามารถใช้มือเปล่าในการต่อสู้ได้อ้างอิงจากในภาคชิบุย่านะฮะจากฉากต่อสู้กับชิเงโมะและต่อมาเราพูดถึงอาคมที่นานามินั้นสามารถใช้งานได้กันบ้างอาคมแรกคือ Black Flash หรือว่าโคคุเซนจริงๆแล้วความสามารถนี้เนี่ยนานามิไม่เคยใช้ให้เห็นเลยนะในการโจมตีอะแต่เราเนี่ยสามารถอ้างอิงจากในฉากที่นานามิได้มีการโมไว้นะฮะว่านานามิเคนโตะเป็นเจ้าของสถิติการใช้ Black Flash หรือว่าโคคุเซนติดต่อกันมากที่สุดต่อวันนั่นคือสี่ครั้งและเขายังมีการพูดถ่อมตนอีกนะว่าที่ทำได้เพราะว่าโชคดีต่างหากผู้ชายคนนี้นี่คือแม่งอย่างเท่เลยทีเดียวและพลังอาคมต่อมาคาดว่าน่าจะเป็นข้อผูกมัดนะเพราะความสามารถนี้นั้นชื่อภาษาอังกฤษคือ overtime หรือการทำงานล่วงเวลาปกติแล้วนานามิจะมีการใช้พลังงานคำสาปอย่างจำกัดแต่ถ้าเกิดเวลานั้นมันคือเวลาในการทำงานล่วงเวลาแล้วเนี่ยนานามิจะมีการใช้พลังคำสาปอย่างเต็มที่ถึงขนาดไมโตะเห็นเนี่ยยังตกใจเลยนะเพราะพลังคำสาปของนานามิได้เพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณและพลังนี้เนี่ยเหมือนกับว่าใช้ support ในการโจมตีและส่วนใหญ่และอาคมต่อมานั่นคือเทคนิคการโจมตีอัตราส่วนทูคาฮุจูโฮต้องบอกว่าพลังนี้นี่คือเป็นพลังเอกของนานามิเลยก็ว่าได้ความสามารถนี้นั้นนานามิจะมีการแบ่งการโจมตีเป็นสิบส่วนและความสามารถนี้นั้นสามารถใช้ทั้งกับสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตในการโจมตีนี้นานามิสามารถโจมตีไปที่จุดอ่อนของศัตรูได้นานามิสามารถแยกชิ้นส่วนในการโจมตีได้ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีแขนการโจมตีขาหรือว่าการโจมตีทั้งตัวก็ได้มันคือการวัดออกเป็นสิบส่วนและแล้วนานามิจะมีการโจมตีไปที่อัตราส่วนที่เจ็ดจากสิบอัตราส่วนหลายคนเนี่ยอาจจะเรียกว่าการโจมตีติด critical ก็เป็นได้เพราะความสามารถนี้นั้นสามารถปัดป้องการโจมตีที่แม้แต่ไมโตะเองเนี่ยยังอึ้งไมโตะที่กำลังป้องกันอยู่เนี่ยถึงก็เบยนะเมื่อเจอความสามารถนี้ของนานามิเดี๋ยวผมเนี่ยขอพูดขยายความนิดนึงเลยแล้วกันนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยการโจมตีอัตราส่วนเจ็ดต่อสามเนี่ยมันคือการโจมตีจุดอ่อนของเป้าหมายซึ่งการวัดสิบอัตราส่วนเนี่ยไม่ใช่สิบอัตราส่วนของเส้นรอบวงหรือรัศมี แต่มันคือ สิบ อัตราส่วนของเส้นผ่าศูนย์กลางนั่นเอง สิ่งสิ่งนี้นานามิเรียกมันว่าจุดตาย เทคนิคนี้คือไพ่ตายของนานามิ นานามิสามารถจัดการคำสาประดับสูงได้ ถ้าเกิดนานามิได้มีการโจมตีไปที่จุดอ่อนนั้น และถ้าเกิดได้มีการใส่พลังใส่เวทไปด้วยแล้วล่ะก็ การโจมตีของนานามินั้นจะรุนแรงมากขึ้น ถึงขนาดที่ว่าตัดเป้าหมายได้ออกเป็น สองท่อน แม้จะโจมตีด้วยดาบทื่อๆของนานามิก็ตาม ต่อมาเราพูดถึงจุดจบของนานามิ นานามินะฮะได้ถูกการโจมตีอย่างหนักหน่วงจากการโจมตีของแดกอน และแล้วนานามินะตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าสภาพนี่คือไม่น่าไหวแล้วนะ แต่เหมือนนานามิเนี่ยพยายามฝืนตัวเองอยู่นะในการต่อสู้กับไมโตะ และเราเนี่ยก็ได้ทราบถึงความฝันของนานามิ เหมือนว่าเขานั้นฝันอยากจะไปประเทศมาเลเซีย สร้างบ้านริมชายหาดซื้อหนังสือมาให้เยอะเพื่ออ่านมันทั้งๆที่ฉันไม่อยากอ่านทำอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเวลาผ่านไป โอ้โห จากคำพูดนี้ของนานามินะครับผมรู้สึกได้เลยเนี่ยผมว่าเขานี่คือแบบเป็นคนที่แบบค่อนข้างอบอุ่นมาก และไม่น่ากลับเป็นนักคุณไสยเลย และก่อนตายเนี่ยเขายังนึกถึงคนอื่นอีกนะ นั่นก็คือมากินาโอบิโตะ คือทราบได้จากคำพูดพวกนี้เลยนะว่านานามิเนี่ยแบบจิตใจดีมาก คือขนาดเขาจะตายแล้วอะเขายังเป็นห่วงคนอื่นอยู่เลย และก่อนเขาตายเนี่ยเขาก็ได้พบหน้ากับไฮบาระที่ไฮบาระกำลังชี้หน้าไปหายูจิ ซึ่งจุดสำคัญมาอยู่ตรงที่นานามินะฮะได้มีการคิดในใจว่าไฮบาระเนี่ยไม่น่าทิ้งเขาตายก่อนเลย และนานามิก็ได้มีการทิ้งขว้างมันมานะไอการเป็นนักคุณไสยเนี่ยสุดท้ายแล้วเขาก็ได้กลับมาเป็นนักคุณไสยเหมือนเดิม ผมนี่โคตรรู้สึกแบบเสียดายตัวละครนี้เลย ต่อมานะฮะมาเข้าสู่ คิว แอนด์ เอ เนี่ยผมกับการตอบคำถามของนานามิกับอาจารย์เก๋ๆผู้เขียนกันบ้างคำถามแรกนานามิอยากแต่งงานไหมอาจารย์ผู้เขียนก็ได้ตอบกลับไปว่าไม่ใช่ตอนนี้ครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นนักคุณไสยอยู่เลยคำถามต่อมานานามิมักทำอะไรหรอหลังจากที่เลิกงานตรงเวลาแล้วนะอาจารย์เก๋ๆก็ได้ตอบกลับมาว่ากินดื่มอ่านหนังสือเขาอยู่บ้านเป็นส่วนใหญ่นะครับคำถามข้อต่อมาใครคือคู่ต่อสู้ของนานามิกันครับที่นานามิได้มีการโจมตีด้วยโคคุเซนถึงสี่ครั้งนะคำตอบของอาจารย์เก๋ๆคือเอ่อเป็นช่วงในการต่อสู้ในช่วงขบวนร้อยศูนย์นะครับที่ณตอนนั้นเกโทได้มีการบุกมาในเขตเกียวโตและเขาก็ได้ใช้มันกับการต่อสู้กับวิญญาณคำสาประดับหนึ่งและคำถามข้อสุดท้ายคือนานามิคิดยังไงกันบ้างครับกับการที่เกโทได้กลายเป็นนักสาปแช่งไปแล้วอาจารย์เก๋ๆก็ได้ตอบกลับมาว่านานามิเขาไม่สามารถเอาตัวเองนะไปตำหนิใครได้หรอกครับและก็จบกันไปนั่นเองเนี่ยผมกับประวัติและความสามารถของนานามิแบบสังเขปนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยแฟนดอมแม่งมีการเขียนอธิบายยาวยืดเลยแต่ผมอ่านแล้วเนี่ยมันคือพลังเดียวกันนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเนี่ยถึงต้องมีการแบ่งแยกกันงั้นคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนใครชอบนานามิอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันเนี่ยผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับหัวข้อต่อไปใครอยากฟังเรื่องไหนนะฮะสามารถ comment ไว้ได้เลยบ๊ายบายครับ